วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจโทบัญชารัตนสุวรรณวุฒิสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.คลองขนาน รักษาราชการแทนสารวัตรใหญ่สภ.คลองขนาน พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสภ.คลองขนาน ร่วมดำเนินการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ เหตุชิงทรัพย์ โดยจำลองสถานการณ์ การติดตามจับกุมคนร้ายก่อเหตุใช้อาวุธมีดชิงทรัพย์หน้าตู้ เอ ที เอ็ม สาขาห้วยโศก หมู่ที่สอง ตำบลคลองขนาน อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ เพื่อซักซ้อมการรับแจ้งเหตุ การไปที่เกิดเหตุ การตั้งจุดตรวจจุดสกัด ตลอดจนการติดตามจับกุมคนร้าย ทั้งนี้ ในการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ มีการประชุมวางแผนขั้นตอน และการดำเนินการเป็นไปตามมาตรฐาน การซักซ้อมแบบหลักยุทธวิธี เอส โอ พี โดยการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นไปตามแบบแผนที่กำหนด ร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์แสงสมรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.คลองขนาน ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุตามที่รับแจ้ง รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ พันตำรวจโทบัญชารัตนสุวรรณวุฒิ สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.คลองขนาน วสี่ วสิบ ที่เกิดเหตุ
เรียบร้อย อ่ารถยนต์เม็ด อ๋อรถรถมอเตอร์ไซค์จอยอ เม็ดสีดำใส่เสื้อ สีใส่กรอก หมวกสีดำแจ็คเก็ตสีดำแมสสีชมพู
โอเคได้ยังก่อนหน้าเลย โอเคนะจำป้ายทะเบียนได้นะสีอะไร สีอะไรนะ จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้นะหนึ่งเก้าห้านะ ห้า ศูนย์สองสาม หนึ่งหกแปดศูนย์นะครับ งั้นเดี๋ยว ไปเชิญท่านไปให้การที่โรงพักอีกครั้งนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
พันตำรวจโทบัญชารัตนสุวรรณวุฒิสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.คลองขนาน ผบ.เหตุการณ์ ได้สั่งการให้ร้อยเวรสองศูนย์พร้อมสายตรวจ ตั้งจุดสกัดเส้นทางคนร้ายหลบหนี ถนนเหนือคลอง แหลมกรวด ชุดสืบสวน สภ.คลองขนานได้ติดตามคนร้ายที่หลบหนี จับกุมตัวคนร้าย นำส่งพมส สภ.คลองขนาน ร้อยตำรวจเอกอาริสเวลาดี รองสารวัตรสอบสวน สภ.คลองขนาน ปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรสอบสวน พร้อมด้วยชุดจับกุมนำผู้ต้องหาเดินทางมาที่เกิดเหตุ
ไปรับเนาะ รับ รับนะ
เพื่อทำแผนประกอบคำสารภาพ
ไปโรงพักเนาะขอบคุณไปโรงพักเนาะ
มันไงผู้ใจดีไหม
ฮะ ให้ผู้อ่าผู้นี้ดีก็ได้
นี่ก็ทางก็ทางก็ทาง
ว่า เป่าให้ ไม่ต้อง
โอ้ไปเลย
เอาดูกล้องกลางกล้องกลางตรงนี้ใช่ไหม กล้องกลางตรงไหม
เป็นห้อง ห้องฟ้าเหรออยู่ชนะ
หืม
เป็นห้องฟ้าเหรออยู่ชนะ
นี่มีกล้อง ใจเป็น
สภ. คลองขนานซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ยาง นี้เนาะ
ชิงทรัพย์ ได้เสร็จสิ้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงขอ
เดี๋ยวขอบคุณก็ไปโรงพัก
คือ
ได้เลย
ขอบคุณผู้เข้า
แต้มก็
รู้แล้ว
ร่วมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุทุกคน อาสาสมัคร และผู้เข้าร่วมสังเกตการทุกฝ่าย ทุกท่าน ไว้ ณ โอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ